อ่า สิ่งที่ผมลืมบอกไปนะครับ คือการใช้งานของสัญญาณการขโมยนะครับ คือมันจะกดได้ตลอดนะครับ ไม่ว่ากุญแจจะเปิดหรือปิดอยู่นะครับ คือพอเรากดเข้าไปหนึ่งที คือการเปิดสัญญาณการขโมยนะครับ เนี่ยมันจะดังติดหนึ่ง แล้วก็ติดหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราสังเกตง่ายๆว่าระบบการขโมยเปิดอยู่หรือเปล่า คือเราสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมีไฟสีแดงกระพริบอยู่นะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ อ่า ปิดการขโมยง่ายๆครับ คือกดนี้อีกครั้งหนึ่ง มันจะสองติดนะครับ และทีนี้การสตาร์ทรถนะครับของ PCX ก็คือ เราจะต้องหมุนมาตรงนี้ก่อน เราจะต้องเปิดกุญแจก่อนนะครับ นี่ให้มันสีเขียวก่อน อ่า เรากดเข้าไปแล้วหมุนมาตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะ ทีนี้รถ PCX นะครับ คือเราจะกำเบรกข้างนี้ รถมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ไม่ติด เราต้องกำฝั่งนี้ได้ด้านเดียวนะครับ คือเราต้องกำให้เกือบสุดเลยนะครับ นี่ อย่างนี้ แล้วก็มากดปุ่มนี้ครับ อ่ารถถึงจะสตาร์ทได้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ อ่า แล้วอันนี้คือปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ นี่ พอเราเปิดปุ๊บ อ่า ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ เอาไว้ขอทาง อ่า โอเคครับ อ่า เรามาพูดถึงเรื่องเบรกที่เขาให้มากันบ้างนะครับ อ่า เบรกหน้าที่เขาให้มานะครับ คือปั๊มเข้ามาให้ปั๊มสาม pot เลยนะครับ เป็นระบบ combine brake ซึ่งก็หมายถึงว่าเรากำเบรกหลังอย่างเดียว มันจะเบรกล้อหลัง และมันจะเบรกล้อหน้าไปด้วยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นการจับเบรกล้อหน้าที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ช่วยระบบเบรกนะครับ ให้มันดีขึ้น แต่ยังไงมันก็ยังไม่ดีเท่าระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ